ตกกุ้งวันนี้ ไม่เหมือนตกกุ้งวันนั้น แม่ตามด่าฉัน ทั้งไลทั้งเช้าทั้งเย็น แม่มาตามด่า เหมือนว่าฉันถูกคู่เข็น
อ้าว
ทั้งเช้าทั้งเย็น แม่เห็นฉันเป็นอะไร ลูกทำงานหนัก ตกกุ้งตั้งแต่ตี 5แม่ยังมาด่า ว่าลูกนั้นชวนเพื่อนไหม ขายของช่วยพ่อ พ่อยังมาด่ากลางไล ลูกทำอะไร ก็เหมือนจะผิดไปหมด
เย้